หนูดีมันด้วยจ้า ร้านขายหน้ากากเปิดแล้วค่ะร้านขายหน้ากากเปิดแล้วค่ะ
เฮ้ย น้องไนล์ขุนเขา
หืม
เนี่ย มันมีได้ยินน่ะ เห็นไหมได้ยินเสียงคนขายหน้ากากอ่ะเขามาเปิดร้านใหม่แถวบ้านเราอ่ะ
ใช่มามีครับ
เราเดินไปดูไหม
โอเค
โอเค ไปเราไปดูกันเลย โอ้โห ดูสิ หน้ากากเยอะแยะเลยอ่ะ
จัดการ
อุ้ย อันนี้หน้ากากอะไรเด็กๆ
หน้ากากกูกู
โอ้โกโกวาโอ้โห อันนี้ก็มีนะโอ้อันนี้หน้ากากยักษ์เขียว
กา
โอ้โห อันนี้หน้ากากอะไรอ่ะ
ผีหน้าขาว
หน้ากากคนหน้าขาวแน่เลยอ่ะ อุ้ย อันนี้ไอรอนแมนใช่ไหมเด็กๆ ไอรอนแมน โอ้ น้องไนล์ อันนี้หน้ากากหมาป่าก็มีอ่ะ ดูสิ น้องไนล์ ฟันโอ้โห งำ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 หน้ากากหมาป่า อันนี้หน้ากากสไปเดอร์แม
หน้ากาก
น
เขียวต้องมีตรงนี้
อ่า อันนี้หน้ากากอะไรครับคุณเขา
ตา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 แบทแมน
หน้ากากแบทแมน อันนี้หน้ากากอะไรอ่ะ
ตาตาจับเต้น
หน้ากากกัปตัน ขุนเขา ขุนเขาตื่นเต้นไหมเนี่ย หน้ากากเยอะเลยอ่ะ
อีจือตาตาแม่
เฮ้ย น้องไนล์ น้องไนล์เอาหน้ากากอะไรเนี่ย
นี่กันจะเขียว
หน้ากากยักษ์เขียวเหรอ คุณเขาเอาหน้ากากอะไร
ตาตาดูแม่
ไอรอนแมนเหรอ ต้องถามแม่ค้าก่อนนะเนี่ย หน้ากากยักษ์เขียวเท่าไหร่คะแม่ค้า
เออสิบบาทค่ะ
อุ้ย น้องไนล์ ถูกมากเลยอะสิบบาทอะอ๋อเดี๋ยวเราจ่ายตังค์ก่อนอะหน้ากากยักษ์เขียวสิบบาทนะคะแม่ค้า หน้ากากไอรอนแมนเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะแม่ค้า
หนึ่งบาท
โอ้ฮะหนึ่งบาท โอ้โห อ่ะหนึ่งบาทนะคะแม่ค้า
ค่ะ
โอ้โห คุณเขาเอาหน้ากากอะไรครับ สไปเดอร์แมนเหรอ โอ้โห ไหนลองมาลองใส่กันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงใช่ไหม โอ้โห ขุนเขา เนี่ย ขุนเขาใส่หน้ากากสไปเดอร์แมนไปเนี่ย ดูสิ กลายเป็นสไปเดอร์แมนเลย เมื่อกี้หอบไปไหนมาเนี่ย โอ้โห หน้ากากตัวเนี้ย ทั้งถูกใช่ไหม แล้วก็กลายเป็นสไปเดอร์แมนได้ด้วยอ่ะ
ว้าว
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย โอ้โห น้องไนล์ เมื่อกี้อะน้องไนล์อะกระโดดไปกระโดดมาแล้วก็ทุบพื้นได้ด้วยนะรู้เปล่า
จริงเหรอแบบนี้ครับ
จริงครับเนี่ยเพราะว่าน้องไนล์อะใส่หน้ากากยักษ์เขียวแน่เลยดูสิชุดก็กลายเป็นยักษ์เขียวไปหมดเลยอะอุ้ยมีพลังด้วยพลังเป็นยักษ์เขียวเลยอะโอ้โห ร้านขายหน้ากากร้านนี้สุดยอดเลยอะ เขาอยากลองเปลี่ยน เป็นหน้ากากแบทแมนใช่ไหมลองดูใช่ไหม อ่าอ่าแม่ค้าหน้ากากแบทแมนเท่าไหร่คะเนี่ย
เอ่อประมา
สิบบาท
ณน่ายี่สิบ
ยี่สิบบาทโอ้โหแพงขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยแม่ค้าอ่ะเอาจ่ายยี่สิบบาทเลยโห คุณเขา นี่มัน แบทแมนนี่นะโอ้โห ไหนโชว์พลังแบทแมนหน่อยสิ โอ้โหเท่มากเลยไหนพลังแบทแมน โอ้โหพลังแบทแมนร้ายกาจจริงๆเลยอะหน้ากากร้านนี้นี่สุดยอดเลยไหมครับ โอ้โหสุดยอดเลย
ขายมาตั้งนานแล้วอยากลองใส่หน้ากากตัวเองมั่งจังใส่หน้ากากอะไรดีนะ เอ๊ะเอาหน้ากากหมาป่าแล้วกันไม่มีใครลองใส่เลย
เฮ้ยทำไมเจ้าของร้านน่ะกลายเป็นหมาป่าแล้วอะเฮ้ยน้องไนล์ขุนเขา ดูสิเจ้าของร้านน่ะกลายเป็นหมาป่าแล้วอะเฮ้ยน่ากลัวมากเฮ้ยวิ่งไล่แล้วอะวิ่งหนีเร็วๆน้องไนล์เร็วๆหมาป่ามาแล้วขุนเขาน้องไนล์เร็ววิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนีเร็ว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  วิ่งหนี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  น้องไนล์ขุนเขามันมีว่าไม่ได้การแล้วแหละ เราอะหนีไม่พ้นแน่เลย ยังไงยังไงเราก็มีชุดยักษ์เขียวกับชุดแบทแมนแล้วอะ เราเหาะหนีเลยดีกว่าดีไหม อ่ะไปเลยเอาเราเหาะหนีเลยดีกว่า
นี่
ไปกันเลย วู้ ไปแล้ว
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะและอย่าลืม กดติดตามช่องหนูดีทีวีตรงนี้ด้วยนะคะสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย